นมัสการครับอาจารย์
เจริญพรคนมีโชค โอ้สามมือซ้อนเนาะ
สามมือซ้อนแฮตทริกครับอาจารย์
บ่
ครับใน สามนี่เขาเรียกว่าแฮตทริกดิ
บ่โอ้
ครับ
โอ้โหถือว่า
คันแม่นักฟุตบอลนี่เอาลูกบอลเมื่อบานน้ำ
บ่ อันนี้
แต่ว่าคนไม่โชคเสียวอย่างเมื่อเสียดีกำลังมองหาอยู่นี่
เอา ยกรถได้ยังยกกับเมียรถ
สิอุ้มบาทนี่บ่ อุ้มบาทนี่อ่านพระอาจารย์ไม่มีแนวไปบิณฑบาต
โอ้บาทหลายอยู่
บ่ครับ
อันไหน
โอ้เมื่อคืนฝันดีครับอาจารย์
บอกว่าฝันว่าไง
ฝันว่าได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานครับ
บอก
ก็เลยว่าบ้าเฮ็ดให้ฝันเป็นจริงก่อนนะว่าซั่นเนาะ
บอก
ครับ
มาอย่างกันโอ้
เอาก็สิมาจองกับแพงตัวบาทนี่แหม
โอ้สาธุสาธุโอ้คนมีโชคมาจอกกำแพงบัด โคตรเนาะแสดงว่าดวงดีได้มัน
โอ้ยกับ ดวงดีแน่บ่ดีแน่ก็พอได้เฮ็ดได้สร้างอยู่ครับ
บอกเอาสาธุสาธุน้ำ
ครับว่าสิอยากจองจัก5ช่องไหมครับพระอาจารย์
ไม่พระอาจารย์ว่าเดี๋ยวสัก10แม่ให้จอง10ซองผมก็เดี๋ยวหาหนึ่งบาทเนาะบัดเนาะ
เอา
เอาหา
10 บ่
ว่าพระอาจารย์ว่าจะเอาจาก10ซองไหม
กะ10ช่องก็สิได้อยู่ดีครับถ้าวันที่30นี่3ตัวแตกนี่ อาจสิได้หลายกว่านั้นก็ได้ครับ
อ๋อเอาสาธุเอาหาซองก้อนบ่หาซองก้อนเนาะสันเนาะ
ครับผม
เอาสาธุสาธุ
แต่ว่า FC เพิ่นคอมเมนต์ทั้งเพิ่นคอมเมนต์ถามมาหลายๆครับผมว่า
ถามว่า
จองกำแพงจักบาทเนาะเพิ่นมีโชคว่าซั่นก็บ่กล้าตอบเข้าไปดอกในคอมเมนต์นะครับ บางเทื่อกับพิมพ์เบอร์โทรให้เพิ่นโทรมาสอบถาม ย่านมันผิดกฎนะซึ่ง แนว ในเรื่องกฎของ YouTube ก็ยังบ่ทันได้ฮู้หลายปานใด ครับก็เลยว่า โทรมาซะให้ติดต่อมาเบอร์คนมีโชคก็ได้เบอร์พระอาจารย์ก็ได้ นะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็เลยว่าจิ ขออนุญาตเอาเบอร์พระอาจารย์ ลงช่องอีกจักเทื่อนึง
ก็ลองดูจ้ะ
<laughs> ก็ แต่ก่อนก็บ่อยากลงหลายปานใดเนาะย่านรบกวนย่านเป็นการรบกวนจังซี่แหม
แม่นแต่ว่าไปยังดอกกันเพิ่นสิมาจอบนำก็บ่เป็นหยังดอก ก็บ่ว่าสิว่ารบกวนดอกเฮาก็นั่นเนาะ
ครับเพิ่นอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำ
ถ้าเพิ่นอยากจองนำเฮาโทรมาหาก็ได้จังซี่นะ
ครับ
ช่องละ 3,000
ช่องหนึ่ง 3,000 นะครับเนาะ
เดี๋ยวนี้มันได้อยู่ประมาณนั้น50แล้วล่ะ
50 ช่อง
เพราะ
50 ช่อง
50ช่องกว่า50กว่าช่องนี่แหละ
ครับคือทั้งหมด
เพราะว่าทั้งหมดเบ็ดเสร็จมันอยู่ประมาณ150มันนะ
ครับทั้งหมดประมาณ150ช่อง นะครับตอนนี้ไปแล้ว50ช่อง นะครับมียอดคนมาจองเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันกับ50ช่องแล้ว
50กว่าช่องนี่แหละ
50 กว่าช่อง ครับ ก็เดี๋ยวจังไดก็ ช่องหนึ่งก็ 3,000 เนาะครับอาจารย์เนาะ
ช่องละ 3,000 เท่านั้นน่ะ
เนี่ย ผู้เพิ่นอยากเฮ็ดนำ
มาเฮ็ดนำก็บ่เป็นหยังผู้ใดมีเท่าใดก็เฮ็ดอยากเฮ็ดบุญนำไปมีเท่าใดก็เฮ็ดนำได้
อ๋อ
นะ
ครับ
มี10บาท20บาทก็เฮ็ดได้ บ่แม่นว่าจะต้องมี500ก็โอนมี500ก็โอนมาเฮาบ่ได้ว่าแต่แน่เนาะเพิ่นซื้อผมว่าผสมผสานกันไปซื้อใส่มาเฮ็ดคือเก่าเนาะ
อืม
มันก็ได้บุญคือเก่านั่นตัว
เรื่องของการทำบุญ ก็อยู่ที่ ศรัทธาเฮา
ก็นั่นน่ะบ่
นะครับเนาะแล้วก็ บ่แม่นศรัทธาอย่างเดียวพอนี้ครับอาจารย์เนาะก็สิ เบิ่ง คือก็ตามกำลังเอาเว้าง่ายๆเนาะตามกำลัง
ก็แต่กำลังเฮานี่ล่ะ บ่แม่นบ่มีก็หาจังได๋สิหามาจากเฮ็ดหามาเฮ็ดนำเพิ่นก็มีจังเฮ็ดเฮาก็บ่ได้ว่ามีบาท2บาทเฮ็ด
นะครับ ครับ
มันก็ได้บุญคือเก่า
ครับการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะ
อันที่ว่าซองละ 3,000 นี่ คันผู้ใดมีกำลังจะพอก็เพิ่นจะจองซองละ 3,000 ผู้ใดเฮ็ดบุญนำ10บาท20บาทก็บ่เป็นหยังนี่ล่ะเฮ็ดได้คือเก่า
ครับ ครับ ก็คือที่บอกว่าช่องละ 3,000 นี่ก็หมายถึงว่า ที่สร้างเพิ่นมา ประเมินประมาณราคาให้ช่องหนึ่งรวมทั้งค่าแรงทั้งค่าวัสดุก็สิอยู่ประมาณ 3,000 นะครับนี่คือเป็นที่มาที่ไป
นั่นล่ะ นั่น
นะครับแต่ว่าในการเฮ็ดบุญที่เฮ็ดสิสร้างเนี่ยบ่ได้เกี่ยวว่าสิจักบาทว่าสิเท่าใดนะครับอยู่ที่กำลังและก็ความศรัทธาของเฮา
ก็คือจุมญาติมันมาเฮ็ดคนมีโชคโอ้โยมแม่อยากเฮ็ดนำจักสร้างกำแพงจัก300นี่ได้บ่เพิ่นว่าบ่เนาะก็ได้คือเก่า
ครับ
บ่เป็นหยัง
อืม
นี่
ครับผม
บ่ได้ว่า บ่มี 3,000 ก็บ่ได้กำแพงนะมันบ่แม่นนี่
ครับ
มีบาทก็ได้เฮ็ดได้คือเก่ากำแพง
ครับ
โยมแม่มีส่ำนี้เด้อโอนมากับเพิ่น ไม่เกิดมันก็ได้บุญคือเก่าตัวมันบ่ได้เกี่ยวกันหรอก
ครับ
แต่ว่าที่ต้องได้ 3,000 คือว่าไปอยากจองจังซี่คือว่า อันสร้างขึ้นมาตีราคาจังซี่นะ
ครับ
เอาก็ได้ตั้งงบไปว่า ต้องละจังซี่นะ
ครับ ถ้าจริงๆแล้วนี่เว้าถึงเรื่องการเฮ็ดบุญเนาะครับพระอาจารย์เนาะคือจัง ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมาก็ว่า มันอยู่กับใจเฮาเนาะ
นั่นแหละ
ใจเป็นบุญแม่นบ่มีจักบาทยกมืออนุโมทนาสาธุเอานำผู้เพิ่น อันนี้ ก็ได้บุญก็เป็นบุญคือเก่านะครับอยู่กับใจขึ้นอยู่ที่ใจเป็นหลักคือว่าเนาะครับอาจารย์
แค่เฮาคิดว่าเฮาอยากเฮ็ดนำเพิ่นนี่เฮาก็ได้อยู่ดิ
ครับ
โอ้ยคนเฮ็ดกำแพงบ่โอ้ยอยากเฮ็ดเด้เฮ็ดนำพระอาจารย์ได้จังซี่
ครับ
ได้อยู่ได้บุญนั่นน่ะ
ครับ
ที่คิดด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยมันได้แล้วล่ะ
ครับ
สลึงหนึ่งก็ได้จะได้บุญมันจะเฮ็ดจังได๋เฮาเฮ็ดทานไป
ครับ
เฮ็ดไปแล้วมีใจบริสุทธิ์ไป บ่แม่นเฮ็ดไปแล้วบางทีมันต่างกันกับเฮ็ดไปนี่โอ้มาจมที่ใดมันก็บ่ได้ดอก
ครับทำไปแล้วใจเป็นทุกข์ก็บ่เกิดเป็น
บ่
บุญกุศลที่สมบูรณ์นะครับเนาะ
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นตัวแต่ว่านั่น
ครับ
อันน่ะมาซองละ 3,000 นั่นน่ะคันว่าตามหลัก
ครับ ครับคือราคาค่าก่อสร้างเพิ่น
เพิ่นก็ เพิ่นมาบอกซั่น
ครับ เอามานี่ก็เมื่อวานนี้ก็ถ่ายให้ FC เพิ่นเบิ่งอยู่ดอกครับเบิ่งรถแมคโครนะถ่ายรถแมคโครให้เพิ่นเบิ่ง <laughs>
อันปรับแต่งเพิ่นสินั่นล่ะที่อ้อมนั่นน่ะ
ครับเพิ่นแล้วไปครับนี่ปรับแต่งพื้นที่ปรับพื้นที่
เรียบร้อยมันแล้วมีแต่ สร้างสิมาลงมือตัวบัด
อ๋อปรับพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ว่าสิให้สร้างลงมือแต่มันนั่นก่อนปีใหม่แต่มันแล้วจะข้างซั่นดิ
ก่อนปีใหม่สิให้แล้วขางนึงอุ้ยมาแล้วนี่ครับอาจารย์ขางนึงตั้ง50ช่อง
ง่วย ลูกทีมเขาหลายอยู่
ฮะ
สร้าง เขาเป็น10พุ่น
ก็อิฐเทละก้อนเทละก้อนเทละก้อนมื้อนี้มันวันที่20เดี๋ยวนี้ครับนี่ โอ้บ่แม่น
20มัน
วันนี้วันที่19นะครับเนาะ
เออ
19 ธันวาคม 2565 อีก10 มื้อไปอีก10มื้อกับปี
10 มื้อ ได้ข้างนึงบ่
กับ 10ปีใหม่แล้ว10มื้อบ่ได้ครับ
เฮ้ยไปยังสิบ่ได้ ก็มาสองซ่องก็ได้ข้างที่เก่าหั่น
โอ้ย
เอาก็แม่นว่าซั่นน่ะยังว่าเอาข้างนึงก่อน
<laughs>
คันบ่ก่อเลยนี่มันสิบ่ได้ข้างนี่ ก็ขึ้นมาได้สองซ่องสามซ่องก่อนฮอดปีมันก็ได้ข้างนึงแล้วนี่ แม่นบ่ซั่นน่ะ
โอ้ยกระสั่นก็ให้มันเด็ดทั้งให้มันแล้วทั้ง3ขางก็สั่นนะครับ
<laughs> โอ้มันก็ถือความอาจารย์ว่าบ่
เอาแม่นกับแม่นครับผม
เอา มันสั่นตัว
ครับผมมัน แต่ว่าก่อนที่
ตอนสิยังอีก
อำลาพระอาจารย์มื้อนี้ก็ อยากสิถามอยู่ที่ครับเมื่อคืนนี้อากาศเย็นเย็นเป็นตะนอนม่วนเป็นตะเป็นตะนอนหลับสนิทดีไหม
หนาวแล้ว โอ้ หลับดีเมื่อคืนโอ้ยว่าซั่น
นะเห็นบ่ท่านหลับดีตะเก้าคันนอนหลับดีแล้วบัดนี้ปกติสิฝันโลดดิครับอาจารย์
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ช่วงหลังๆมานี่คือนอนดีแต่ว่าซั่น
บัดนี้คันนอนดีแล้วปกติสิฝันโลดดิ
เอ้ยสิเฮ็ดหยังนอนดีก็สิฝันแล้วซั่นบ่
ฮะ <laughs> ฝันบ่ครับเมื่อคืนครับ
มันมาสามมื้อซ้อนนี่คงสิมื้อนี่น่ะเที่ยวท้ายแล้วติ
มา3 วันซ้อน
ผู้หญิงสองคนนี่
มาอีกแล้วน่ะเห็นบ่
เอาขึ้นมาถามว่าพระอาจารย์ อยากได้หยังเพิ่มอีกบ่จ้าว่าซั่นผู้หญิงสองคนมาถามแต่หลังจากเบนมาถวายแล้ว
หลังจากมาถวายเบนแล้ว
มาถามอีกว่าเจ้าหยังเพิ่มอยากได้หยังเพิ่มอีกบ่ซื่อ
เสียเอาหยังเพิ่มอีกบ่ แต่ว่าที่เพิ่นมาให้ไว้เนาะ
คือเบน
ให้เบนเอาตอนแรกคือเอาไข่มาถวายก่อน2 ฟอง นะครับ ฝันที่หนึ่งนี่คือเอาไข่มาถวายก่อน2 ฟอง แล้วก็บอกว่านั่งพูดคุยอยู่กับพระอาจารย์เป็นระยะเวลาหนึ่งเราก็พูดว่า16 นาทีแล้วบัดนี้สิได้เวลากลับแล้ว สิกลับแล้วแล้วเพิ่นก็กลับไปเห็นบ่ครับ นะครับกะคนพิโชคกตีเป็น402ครับเอาไข่มาถวาย2 ฟองนะครับผู้หญิงก็เป็น4ก็เลยตีเป็น402แล้วก็ 16 นาทีแล้วสิขอลากลับสิกลับแล้ว16ก็เลยกลับเป็น61วันนี้ฝันที่2คือมาอีกขึ้นที่2นั่นเอาเบนซ์รถเบนซ์สีเหลืองทองอร่ามงามตานะครับ ทะเบียนสห2540สห2540นะครับสหนี่ก็บ่ต้องตีไปเด้อครับว่าจะเป็น25 26 46ก็บ่ต้องตีครับผม ให้ว่าเป็นตัวอักษรซื่อๆเนาะเพราะว่าตัวเลขมันก็มีอยู่แล้ว บัดนี้ล่าสุดเมื่อคืน มาหาพระอาจารย์อีก
มาถามนะมาถามว่าอยากได้หยังเพิ่มอีกบ่
ครับ
หลังจากนั้นรถเป็นกระจอดอยู่วัดนี่แหละ
ครับ
ที่เป็นเขาตะวัน ได้หยังอีกบ่ก็ได้ว่าโอ้เดี๋ยวเด้อว่าไปคิดก่อนว่าซั่นเนาะ
ครับ
แล้วเลาะพุ่นน่ะจังจึงสิบอกว่าซั่น
เลาะใกล้ๆปีใหม่ค่อยสิบอกหาที่อะไรของวันปีใหม่
ว่าถามว่าเขาอยากได้หยัง
ครับ
ก็เลยว่าพุ่นใกล้ๆ พุ่นน่ะจังสิบอกใกล้ๆปีใหม่พุ่นน่ะว่าซั่นเนาะ
อ๋อ แล้ววันนี้พระอาจารย์คิดออกไปครับว่าอยากได้หยัง คิดออกแล้วยังครับว่าอยากได้หยัง
คิดแล้วแต่ว่ามันต้องได้หอดมือท่านได้บอกเขา
บ่ ฝากนำแน่ได้บ่ครับอาจารย์
ฝากหยัง ฝากอยากได้น้ำน่ะ
ครับ
ว่าก็อยากได้น้ำมันนี่ เนี่ย
<laughs> โอ้ก็อยากได้ไปฝากไปตอน FC นี่แหละครับ
เอ้ามันก็สิซั่นเพราะกระจายก็คิดดูแล้วล่ะแต่ว่าท่านได้ว่าไว้สิดอก
ว่าถ้าให้คนมีโชคฝากคนมีโชคสิฝากว่า
ว่า
อยากได้3ตัวแตก3ตัวแตกตรงๆสิไหม
บ่
ถ้าจังไรก็ฝากพระอาจารย์บอกเพิ่นเนี่ยได้ครับเด้อ
ก็สิบอกว่าท่านเขาเมียเราเมื่อคืน
เพิ่นสิมาอีกอยู่ครับพระอาจารย์
บ่มา
ฮะ
บอกนัดเขามามือนัดเขามาแล้ว
โอ้นัดมือเขาแล้วบ่
นัดมือเขาแล้ว
วันนี้เท่าไหร่ครับบัดนี้
โอ้ย ไม่จะคู่ดีเท่าเลย นัดวันที่25
อ๋อนัดวันที่25
บอกมาจากมาใหม่นะจังสิอาจารย์จังสิบอกว่าอาจารย์ได้หยัง
ครับวันที่25ให้มาใหม่ติ โอ้เอ้ามันสิบ่เป็นสหสบ่ครับอาจารย์
โอ้ยบ่รู้จักว่านัดมือเขาจังสิวันนี้เขามาถามว่าอยากได้หยังเพิ่มก็เลยบอกว่าท่านคิดท่านได้ว่าพุ่นวันที่25พุ่นน่ะจังมาอีกอาจารย์ที่บอกเราก็ตอนนั้น
โอ้ นัดมือเขาเนาะ ครับ
แต่ทำนั่นน่ะ
อ๋อพระอาจารย์เว้าเรื่องวันเวลานี่คิดพอแล้วครับ
ว่า
เมื่อ คลิปที่ลงไปเมื่อวานนี่มี FC ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่าคนมีโชค เป็นหยังคือบ่ จำบ่ได้พระอาจารย์ บอก3ตัวแตกพุ่นนี่ว่าซั่น เวลาที่จะเริ่มงานนะเวลาเริ่มงานวันที่5ตอนนั้นนะ 9:39 น.
อาจารย์เว้าไป4เที่ย
<laughs> แม่นอาจารย์เว้าดูอยู่มื้อนั่นน่ะ
แล้วจักแล้วบ่จักเลย
บาดนี้เป็นหยังคนมีโชคคือลืมสนิทคักแท้ซั่นดิ
จักบ่จักรอบนะ
ครับเพิ่นก็คอมเมนต์มา 09.39 ว่าซั่นบู๊ยแม่นอีหลีตัวนี้ว่าซั่นดอก จังค่อยคิดพ้อครับว่าเวลาที่อาจารย์กำหนดก็คือ 09.39
แล้วก็09 3โตจังว่า คาดเว้าคาด
บาดนี้พระอาจารย์เป็นหยังคือสั่นครับบาดนี้
อาจารย์หนาว
อาจารย์หนาว <laughs> โอ้ย
หนาวที่มันเนี่ยขนาดนั้นโอ้ย
เมื่อเช้านี้ตอน 6 โมงเช้า13 องศาครับอุณหภูมิ13 องศาก็พอเย็นๆนะครับ พอเย็น
โอ้ยมื้อวาน ว่ามันฝนตกฝนลม
ๆครับ
สุดยอด เอาสั้นแล้วเอาจังสั้นตัวเพราะว่าคุณน่ะนัดเขาแล้วล่ะ
ครับนัดเพิ่นวันที่25เนาะเอาจังใดก็
อยาก ได้หยังก็จังสิได้ฮู้เมื่อนน่ะ
ครับวันที่25นะครับ จะกะสิฮู้ว่าสิได้หยังนะครับสิได้3ตัวแตกหรือสิได้ รถเบนซ์อีกคันหนึ่งบ่หรือสิ ได้อีหยังอาจารย์สิบอกเพิ่นมื้อนั้นล่ะเพิ่น ผู้หญิง2คนที่เพิ่นมานะครับตอนนี้ก็เพิ่นเอาไข่มาถวาย2ฟองนะครับ แล้วก็ลากลับคุยกัน16นาทีแล้วก็ลากลับนะครับแล้วขึ้นต่อมาเพิ่นก็เอารถเบนซ์สีเหลืองทองอลามมาถวายนะครับทะเบียนสห2540ครับผม
บอกใจเย็นๆใจเย็นๆ
ครับ โอ้ยบ่เย็นแต่ใจครับอาจารย์ตอนนี้เย็นหมดโต <laughs> เอาวันนี้ก็สิลาพระอาจารย์ซ้ำนี้นะครับเด้
เอาสาธุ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 
อครับผมขอบคุณครับ
โอ้ยน้องสาบุญน้ำคนมีโชคครับญาติโยมทั้งหลายเด้อกับรถเตรียมกำแพงขึ้นมาจอดกำแพงน้ำหนัก
ครับผม
เดี๋ยวพระอาจารย์ว่าที่เด็ดยังไงพระอาจารย์จะฉลองจัดไงเชิญชวนทุกคน FC ทุกคนนั่นแหละ
ครับ หลังจากสร้างกำแพงแล้วเสร็จก่อน
บ่ได้จะเครื่องนึงก็ได้เพราะว่าอาจารย์มีแนวเฮ็ดอยู่
โอ
หลังปีให้ม่นี่ละ
หลังปีใหม่นะครับเนาะก็สิมีพิธีฉลอง
มันว่าประเทศประตูโค้งนี่แหละ
ครับเพราะว่าประตูโค้งเฮ็ดแล้วแต่โดดแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ฉลองประตูโค้ง
อันน่ะ
ก็สิมีพิธีฉลองประตูโค้งอยู่ นะครับ
เดี๋ยวจะมีหยังเป็นไปที่แก้ข่าวให้ครับ
ครับส่วนเรื่องกำหนดการก็สิแจ้งที่หลังเนาะครับเนาะครับผมกราบลาพระอาจารย์สามีครับผม
เอาสาธุสาธุ